เป็นนาฬิกา ตี 5 BTS เดี๋ยวไปรออีก กลับบ้านจ้ะ กลับรถไฟฟ้า ไปสนามบินไป หลังจากที่ไม่ได้ถ่าย vlog มานาน ไม่มี vlog ลง จริงๆวันนี้ต้องลง vlog แล้วนะ แต่ว่าไม่มี เพราะว่า vlog หมดแล้ว แล้วก็ไม่ว่างถ่ายด้วยวันนี้ก็เลยกลับบ้านก็เลยถ่ายแล้วกัน จะไป BTS สีชมพู เหนื่อย เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อย เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อย ไป ซื้อบัตรก่อน
If I could read your mind, would you notice it?
งงเลยไม่มีใครเลย อีกกี่นาทีเนี่ย 16 นาทีหรอ อ่ะ นี่ ตี 5:30 ไป นั่งรอไป 6 นาที
Will be charged on passengers exceeding the time allowed as specified by the company. Thank you.
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을
ไม่มันเปะคือเจ้า
มันกินไม่ได้
อืม
มาบอกตรง ตอนนี้อยู่เขากระโดง ก็คือมาเดินป่านะ อาจารย์ นี่เมื่อก่อนมาก็ไม่เป็นอย่างนี้ ตอนนี้เขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกันหมดแล้ว ให้ดู มีทางขึ้นอย่างดี เมื่อก่อนไม่มีแบบนี้ ตรงนี้ก็คือปากปล่องปะ น่าจะใช่แล้วเนี่ย ตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟ นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ตรงนี้คือสะพานปะ สะพาน แล้วทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วยล่ะ แล้วทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วย เนี่ย มีแมสด้วยนะ ก็คืองงกันไปเลย <laughs> งงกันไปข้างหนึ่ง นี่ก็คือสะพาน ไปได้ใช่ไหม ออกมา โอ้ มันสั่นนี่หว่า <laughs> มันสั่น นี่ไงตรงปากปล่องภูเขาไฟ นี่ ตรงนู้นคือพระองค์ใหญ่ อ้าว ก็คือมันสั่น มันสั่นนี่หว่า มันสั่น มันสั่น เดินไปไหนอะ เดินไปข้ามสะพานเหรอ หรือยังไง ไป เดินไปเรื่อยๆ เดินเหนื่อยเหรอ กลับ อากาศไม่ร้อนนะเนี่ย อากาศเย็นมากเลย เย็นสบาย นี่ใส่เสื้อแขนยาว เย็นสบายไม่ร้อน เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนต่อ ไปไหว้พระ แล้วก็กลับ ไปจ้า องค์พระใหญ่นะ แม่ให้แม่เปิดเลย พูดอะไรสิเพื่อเอา
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸.